ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้หน่วยจัดการชุมชนเข้มแข็งภูมินิเวศลำชีนะครับได้มีการจัดประชุมภาคีเครือข่ายนะครับที่ตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ โดยมีท่านกำนันพินิจเมืองไทยนะครับกำนันตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับได้มากล่าวต้อนรับทีมพี่เลี้ยง นะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการโครงการย่อยนะครับทั้ง3โครงการประกอบไปด้วยโครงการถนนปลอดภัยโครงการจัดการขยะในชุมชนและก็ป่าชุมชนและก็โครงการอาหารปลอดภัยนะครับโดยมีภาคีเครือข่ายนะครับแต่ละโครงการร่วมกิจกรรมกันจำนวนมากครับ ขณะทีมพี่เลี้ยงนะครับเราก็ได้มีการแบ่งบทบาทหน้าที่กันนะครับคอยให้การช่วยเหลือและก็เสนอแนะกับโครงการต่างๆเราเปิดเวทีกันนะครับโดยน้องชมพู่แล้วก็พี่นายนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมไปด้วยกันเลยครับ
โครงการจัดการขยะนะก็เราก็ได้ทีมงานนะคะก็ได้ลงพื้นที่ทำแบบสำรวจนะคะในการจัดการขยะค่ะก็มีการ ทำแบบสอบถามนะคะแล้วก็ ให้เขาสำรวจคือ1 เดือนนะคะว่าแต่ละครัวเรือนเนี่ยค่ะเขา มีขยะเปียกเนี่ย ขยะอะไรบ้างค่ะแล้วก็มีคือขยะจะมี4ประเภทนะคะก็มีขยะเปียกขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะอันตรายนะคะ การติดป้ายประชาสัมพันธ์นะคะก็ อันนี้ทำป้ายไปประมาณ4จุดนะคะแต่อันนี้ก็คิดว่าจะน่า10ครัวเรือนนะคะก็ได้มีการ ให้ความรู้ในเรื่องการคัดแยกขยะนะคะแล้วก็โดยเราได้ ให้ แต่ละครัวเรือนได้มีการ ลงรายละเอียด
เราไปติดป้าย สมมติว่าติดวันนี้พรุ่งนี้ก็เอาไปทิ้งเลย
กระทรวงมหาดไทยเขาประกาศให้กำหนดเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจปรับตามพินัย ตามพินัยคืออะไรตามพินัยก็คือการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายนั้นและกฎหมายนั้น มีบทบัญญัติให้มีโทษปรับฮะ
นะคะในส่วนของอบตนะคะก็ มีการปรับเป็นพินัยนะคะซึ่งเราที่ผ่านมานะคะเราก็ได้ทำการปรับแล้วนะคะจำนวน1รายนะคะ
ก็จะเป็นการจัดทำ MOU ระหว่างอบตกับชุมชนนะคะที่เราคุยกันคร่าวๆนะคะก็จะมีการทำ MOU ด้วยกัน4ข้อด้วยกันนะคะก็
ที่ จุดใหญ่นะคะมีอยู่4จุดจุดย่อยนะคะ มีอยู่8จุดนะคะคือ ข้อมูลมาตรการชุมชน นะคะมีพฤติกรรมไม่สวมหมวก ขับรถย้อนศร ขับขี่รถเร็วนะคะมาตรการ
ห่วงตรงนี้นะครับว่าจะให้มาเพิ่มเสานะครับอีกสัก2ต้นนะครับเพื่อให้ จักรยานใดนักเรียนนะครับส่วนมากไม่มีจักรยานของนักเรียนครับมีแต่ วางไว้ข้างทางนะครับก็มาถึงก็จอดไว้ตรงต้น
จุดทางฝั่งทิศเหนือโรงงานนะคะ ก็ตัวดิฉันเองเป็นคนทำหน้าที่ตรงนั้น ก็จะเป็นเวลาที่ไม่ใช่ว่าโรงงานออกนะ เป็นเวลา ปกติประมาณ 15 นาฬิกา ถึง 16 นาฬิกา มีจำนวนย้อนศรทั้งชาวบ้านทั้ง คนในโรงงานที่ จะทั้งหมด 53 รายค่ะ เวลาปกติยังไม่ใช่เวลาเปลี่ยนกะค่ะ ก็ใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงนะคะ
แต่หวาดเสียวมากเลยครับหน้าโรงงานนะครับ ก็
นะคะ ถามว่าไม่ให้เกิดไหม มันต้องเกิด ยังไงมันต้องเกิด แต่ว่าก็ เครือข่ายหรือว่าชุมชนตระหนัก ดีมากมากเลยค่ะ สามารถช่วยดูแล ช่วยสอดส่องคณะกรรมการเข้มแข็งอะไรเข้มแข็ง ก็ป้องกันในระดับหนึ่ง และนวัตกรรมต่อไปที่เกิดขึ้นก็ค่อยๆเหมือนตรงหน้าโรงเรียนเชื้อเพลิงที่ท่านว่า ถ้าเอาไป อีกปลูกอีกสัก2 หรือ 3 ต้น อย่างน้อยๆจักรยานผ่านได้ แต่มอเตอร์ไซค์ผ่านไม่ได้ ซาเล้งผ่านไม่ได้ ยังไงก็ยูเทิร์น นะคะ ยังไงก็ยูเทิร์นไปไม่ได้
นะครับทุกๆด้านเลยนะครับโดยเฉพาะทางโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงก็ส่วนมากก็เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ของเด็กนักเรียนนะครับของชุมชนนะครับ
ปลอดภัยนะครับที่ตามบันได ที่ทำมานะครับบันไดขั้นแรกคือ มีคณะทำงานขับเคลื่อนอาหารปลอดภัย2หมู่บ้านนะครับ คือหมู่ 4จำนวน5คน หมู่ 6ก็จำนวน5คนในคณะทำงานนะครับคณะทำงานมีการสำรวจข้อมูล ขั้นแรกคือสำรวจข้อมูล ครัวเรือนที่จะปลูกผักที่จะร่วมโครงการกับเราตอนได้โครงการมานะครับ ครั้งแรก สำรวจข้อมูลก็ได้หมู่ละ30ครัวเรือนที่จะร่วมโครงการกับเรา ทีนี้เราก็นัดประชุมครัวเรือนเป้าหมายที่จะร่วมโครงการ เรื่องการปลูกผัก แต่บางครัวเรือนก็มีการปลูกในต้นทุนเดิมแล้ว เขาจะร่วมโครงการกับเรา ก็นัดประชุมที่หมู่ 4บ้านแสบรานนะครับชุดแรก แล้วก็มีการแจกเมล็ดพันธุ์ไปปลูก ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยต้องจากกรมวิชาการเกษตรมาเราถึงจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ได้อย่างถั่วอย่างแตงเนี่ยเหมือนกับเขา จากตลาดเนี่ยเขาจะทำลายการทุกพันธุ์นะครับจะไว้ทำพันธุ์ไม่ได้
พันธุ์เนี่ยส่วนมากมันเป็นพันธุ์เหล่านี้ก็คือจากส่วนหนึ่งจากกรมวิชาการก็คือศูนย์ขยายพันธุ์พืชนะครับพืชสวนอย่างนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของเมล็ดพันธุ์ที่มาจากศูนย์จักรพันธ์เพ็ญสิริอย่างนี้ที่เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ ศูนย์จาก ปราชญ์ชาวบ้านนะครับหรือจากมหาลัยแม่โจ้หรือมหา
ของเราคือในกลุ่มเนี้ยทำแล้วผู้บริโภคเขารู้สึกว่าจะปลอดภัยเนาะแล้วอยากอุดหนุนตลอดเนี่ย ในตำบลในหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านเนี่ย ไปทำให้เขามั่นใจเลยว่าถ้ากินผักสองบ้านนี้แล้วฉัน ฉันมีความสุขเนาะ ฉันโอเคฉันเป็นลูกค้าประจำไปจนชั่วชีวิตจะหาไม่เนาะ เนี่ย ไปทำกติกาหน่อยเนาะจะไปควบคุมกันหน่อย ลองเห็นว่าท่านยังเหลืออยู่2กิจกรรมใช่ไหมครับ อาจจะกลับไปคุยเรื่องกับท่านได้มากขึ้นเนาะหมายว่า เหมือนได้คุยกันมากขึ้นเนาะกลับมาปรึกษากันมากขึ้น อันนี้เห็นพัฒนาการเนาะ ว่ามีความก้าวหน้ากันขึ้น แล้วก็ผม
สิทธิภาพสูงสุดก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะก็ ต้องกราบขออภัยพี่น้องจริงๆนะคะ ดิฉันไม่ขอพูดอะไรเนาะนอกจากที่จะขอบคุณทาง พี่น้องเครือข่ายนะคะตัวแทนโครงการทั้ง3องค์การที่เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันวันนี้มานำเสนอบทเรียน การทำงานทั้ง3โครงการนะคะแล้วก็ทางทีมพี่เลี้ยงเองก็เติมเต็มในส่วนที่เติมได้สิ่งที่มันจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าจะ ดำเนินการไปแบบไหนอย่างไรนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ทั้ง3โครงการมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะก็จะขาดบ้างในเรื่องของข้อมูลเล็กๆน้อยๆก็ค่อยเก็บเพิ่มเติมเอานะคะ